มาตอบคำถามคุณพี่ท่านนี้นะคะ คุณพี่ถามน้องมาว่า ถือหางเขาทำไม ถือหางคนตื่นธรรมทำไม อ๋อ พอดีไม่ได้ถือหางเลยค่ะ เพราะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเขาไม่มีหางค่ะ หรือคุณพี่เห็นคะ อยู่ตรงไหน <laughs> เห็นคนคิดแย้งมาก แต่ละคนคิดแย้งกับคนตื่นธรรมแย้งเหลือเกิน ไม่ชอบเขาก็อย่าไปฟังเขา อย่าไปคิดว่าของตัวเองถูก ขนาดสิ่งที่เขาพูดตัวเองยังไม่เชื่อเขา และสิ่งที่ตัวเองพูดใครจะเชื่อ ในเมื่อมีความคิดเห็นต่างก็อย่าไปยุ่งกับเขา อย่าไปตามดูเขา อย่าไปตามฟังเขา ถ้าไม่ชอบเขา ถ้ามันฟังแล้วมันไม่ถูกจริต คิดว่ามันไม่สมควรก็อย่าไปยุ่งกับเขา แสงมันมีกันทุกคนค่ะ แค่ถึงเวลามันจะมีแสงแห่งธรรม และแสงแห่งกรรม เอาว่าจะเอาแสงอะไร เมื่อถึงเวลาแสงมันจะออกมาเองต่อคน บางจังหวะบางช่วงเวลาแสงแห่งธรรมจะออกมา ถึงเวลาแสงแห่งกรรมก็จะออกมา เดี๋ยวถึงเวลาแสงมันมาเอง ไม่ต้องหา
ตั้งแต่อาจารย์เบียร์ออกมากระทบกระเทือนหมด หมอพี่สำนักทรงเจ้าภิกษุนอกรีตที่ปลุกเสกคาย ตอนนี้กระทบกระเทือนไปถึงบริษัทน้ำแดง พูดมาได้ยังไง ว่ากุมารทองไม่สามารถเดินไปซื้อน้ำแดงได้ ทำไม่รู้ไม่ชี้เสียได้ไหมตอนนี้บริษัทน้ำแดงก็เดือดร้อนเขาจะปิดกิจการแล้วเขาจะไปขายชาเย็นกาแฟโบราณแล้ว โหอาจารย์เบียร์อยู่ไม่นิ่งเลยพูดมาได้ยังไงกุมารทองเดินไปซื้อน้ำแดงเองไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปบอกเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เสีย ก็มีเซียนพระอยู่ช่องหนึ่งนะครับมากล่าวหาอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์ด่าพระด่ากราดด่ามั่วด่าทั่วไปหมดนะ แล้วหาว่าอาจารย์เบียร์ทำลายศาสนาทำลายพระคุณนั่นแหละทำลายพระเห็นคุณประกาศว่าคุณจะเอาพระไปปล่อยปล่อยเขาทำไมเอามาแล้วทำไมไม่เลี้ยงต้องเอาไปปล่อย ถ้าปล่อยนะไม่ใช่พระที่เขาปล่อยกันก็คือบา อ้าวพระนะเอาไปปล่อยเขาทำไมบาปอย่าปล่อยพระ
เมื่อเสียผลประโยชน์ก็ต้องล้มกูลงให้ได้ เพราะถ้าล้มกูลงได้คือทำให้กูไม่พูดได้อุดปากปิดปากกูได้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาสามารถทำมาหากินได้ตามปกติ ดังนั้นจึงต้องพยายามโค่นกูล้มกูให้ได้ให้กูพยายามไม่พูดตามหลักสัจจะความจริง เถียงก็เถียงกูไม่ได้ หาเหตุผลมาก้าวล่วงกูก็ไม่ได้ก็เลยพยายามใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริง พยายามหาวิถีทางทุกวิถีทางในการใส่ร้ายป้ายสีให้กูเนี่ยโดนสังคมรังเกียจเดียดฉัน โดนสังคมเนี่ยโค่นกูลงให้ได้โดยหยิบยืมมือจากคนที่มีปัญญาน้อย มาใส่ร้ายป้ายสีหาแรงกดดันทำให้กูหมดท้อถอยหมดกำลังใจ พยายามหาช่องหาทางในการมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะโค่นให้กูหยุดพูด เรียกว่าเสียผลประโยชน์อย่างแท้จริง เกลียดกูเกลียดไปถ้าเกลียดกูมากก็ตายซะเพราะมึงไม่มีวันหนีกูพ้นหรอกเพราะมึงเปิดไปทางไหนมึงก็เจอกูวิธีการเดียวที่มึงจะไม่เจอกูคือบล็อกกูอ๋อขอโทษทีบล็อกกูก็เจอกูอยู่ดีเพราะลูกศิษย์กูเอาคลิปกูไปตัดคลิปเต็มไปหมดหนีกูยากหน่อยนะเกลียดกูก็ตายทางเดียวที่มึงจะรอดพ้นจากความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายกูได้ตายซะต่อให้มึงตายเดี๋ยวกูจะเผากงเต็กโทรศัพท์ iPhone 26 ส่งไปให้มึงด้วยแล้วกูจะ login TikTok เนี่ยให้มึงไปด้วยกูจะโหลดแอปให้มึงเลยแล้วเผากงเต็กส่งไปให้มึงมึงตายไปมึงก็เจอ iPhone กูที่กูเผาให้มึงยังไงมึงก็ต้องเจอแพลตฟอร์ม TikTok เดี๋ยวกูจะส่งโมเด็มเนี่ยของ TikTok เนี่ยส่งให้มึงด้วยกูจะเผาไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวกูจะเผาตุ๊กตาเจ้าของเนี่ยไปบริหารจัดการ TikTok ในโลกหลังความตายให้มึงด้วยกูจะให้กูเนี่ยตามไปหลอกไปหลอนมึงยันในนรกกูจะตามจองล้างจองผลาญมึงมึงตายไปกูก็จะส่งกงเต็กเนี่ยตามมึงไปด้วยกูจะเผาแล้วกูจะจัดงานใหญ่
พักนี้มีแต่คนตื่นธรรมนะ ไปทางไหนมาไหนก็เจอแต่คนตื่นธรรม ใครๆก็ตื่นธรรมกันทั้งนั้นนะแต่มีอยู่คนหนึ่งเขาไม่ยอมตื่นธรรมหรอก แถมเกือบไปหลับอยู่หน้ากองปราบด้วย <laughs> เอามันน่าสั่นดีเคยบอก
เฮ้ใครไม่รู้จักอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมก็ได้ว่าเชยแล้วนะตอนนี้นะลองไปฟังเลยเฮ้ ลกในเรื่องจริงแล้งในเรื่องจริงนะใครที่รับไม่ได้ว่าอาจารย์พูดยากมันก็ได้ตัวเด็กๆนะก็ได้เฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้พูดจ๋ายาบจังเลือนพานเลือนพานพอลังๆมานะเฮ้ยทำไมคนฟังกันเยอะทำไมมาเป็นกระแสใน TikTok ใช่ไหมก็เลยหยุดฟังค่ะเก็ตเลยนะตื่นรู้เลยทุกคนเลยนะอิสลามก็ฟังได้ใช่ไหม <laughs> นะเฮ้เรื่องจริงหมดเลยนี่นะไม่ว่าการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะเราเชื่อไอ้เอิญมาว่าเชื่อตัวเองใช่ไหม แล้วถึงแบบว่าระหว่างสามีภรรยามีปัญหาโน่นนี่นั่นให้เรื่องจริงหมดทุกคน แต่ว่าทุกคนฟังด้วยใจไม่อคตินะ ฟังด้วยความเป็นจริงยอมรับความจริงคือทุกหมดเลยที่อาจารย์เล่งมาเฮ้อยากให้ทุกคนไปฟังเลยแต่เฮ้ล็อกนัดเลยถึงเรื่องจริงเป้ที่เอามาเล่งนะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มากดติดตามนะคะ ก็อยาก จะบอกความรู้สึก ที่เมื่อวานได้ เอากระถางน้องแมวนะคะ ไปให้อาจารย์ หลายคนอาจจะ นึกสงสัยว่าเอ๊ะทำไม ถึง มีความรู้สึกหรือว่า อะไรมากมายขนาดนั้นต้องบอกอย่างนี้นะคะว่า ย้อนไปเกือบ2 ปีที่แล้วสุเคยเปิดร้านนะคะแล้วก็ เคยขายของ แต่ว่าร้านได้เจ๊งนะคะแล้วก็พังลงไป บวกกับมีลูกเล็ก แล้วก็เผชิญกับปัญหาในครอบครัวที่หนักมากหนักถึงขั้นที่ อุ้มลูก จะไป กระโดดน้ำเคยไลฟ์สดขายงานที่ทำเนี่ยค่ะแต่ว่ามันก็ขายไม่ได้เนาะ ขายส่งไปแล้วมันแตกบวกกับเรามีลูกเล็กด้วยเราป่วยด้วยมันก็หลายอย่างอะค่ะ รวมถึงเจอ ปัญหาในครอบครัวที่ หนัก สามี นอกลู่นอกทาง ไปติดเหล้าติด เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดิ่งถึงขีดสุด ที่ ไม่อยากอยู่แล้ว แต่ว่า สุไปเจอคลิป ของอาจารย์เบียร์ จำได้ว่าอาจารย์ ใส่ชุดสีแดงแล้วก็ นั่งอยู่ใต้ต้นมะขามจากนั้นก็ฟังท่านฟังฟังฟังทุกวันทุกวันจนกระตุกสติของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็ได้เข้าไปคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติได้ เล่าปัญหา นะ ได้พูดคุยกับอาจารย์ ก็เกือบ2 ปีอะค่ะ อาจารย์คือคนให้สติให้ปัญญา แล้วก็ ฉุด ให้สุดลุกขึ้น สู้จนถึงวันนี้ค่ะ
อะไรก็ตามถ้าเกิดทุกหมด เนี่ยเกิดปรากฏต้นพุ่มไม้เนี่ยถ้าอาจารย์ผลักลงอ่ะ ทุกไหมทุกเนี่ยกระเป๋าเนี่ยถือกันอยู่ถ้ามีเงินในกระเป๋าอยู่เวลาตังหายทุกไหม ถ้าไม่มีตังถ้าตังไม่ใช่ของเรา
อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม แกบอกแกสอนให้คน ตื่นธรรม รู้จักฟังธรรมะปฏิบัติธรรม แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคน ไม่ได้ตื่นธรรมนะ แล้วก็รู้ธรรมะด้วย รู้เยอะด้วยแต่ก็อยากเหนือกว่าคนตื่นธรรมซึ่งมีธรรมะ แต่ใช้ธรรมะไม่เป็นเพราะว่ายังอยาก ดีอยากเด่นอยากได้อยากเหนือกว่าคนอื่น ก็เลยต้องมีการท้าดีเบตกับอาจารย์เบียร์ก็คือง่ายๆก็คืออยากเหนือกว่าอาจารย์เบียร์ว่ากันเถอะแทนที่จะช่วยกันทนุบำรุงรักษาศาสนา ช่วยกันเผยแผ่ศาสนาแต่ไม่ใช่ แต่กูจะเหนือกว่ามึงนี่กูอยากเหนือกว่ามึงอะถ้ากูดีเบตกูชนะมึงกูก็จะตามมาด้วยชื่อเสียง เงินทองไปออกรายการนู่นนี่นั่น ตามนั้นไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านเข้าไปฟังอาจารย์เบียร์บรรยายธรรมกันหรือยังครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสของสังคมแหมพออาจารย์เบียร์ดังเท่านั้นแหละโอ้โหคนรู้เรื่องธรรมะเพียบเลย ออกมาต่อต้าน <laughs> ออกมางัดออกมาแซะกันเยอะแยะไปหมดอวดรู้ธรรมะมากกว่าอาจารย์เบียร์ก็มีโอ้โห งัดดีบงดีเบตหิวทรงหิวแสงกัน แหมทำไมไม่ทำตัวเองให้ดังก่อน ดังก่อนที่อาจารย์เบียร์จะดัง พอเขาดังแล้วเนี่ยโอ้โหคนนั้นก็อยากอวดรู้ ว่าอาจารย์เบียร์สอนผิดมั่ง ว่าอาจารย์เบียร์สอนไม่ถูกต้องมั่งหาว่าด่ามั่งอะไรมั่งหาวิธีพูดกันไปเสียผลประโยชน์กันหรือเปล่า แสดงว่าไม่มีผลประโยชน์สิท่า หากินลำบากกันสิท่าโดนธรรมะตรงๆเข้าไปแล้วเนี่ย เวรกรรมใช้ชีวิตกันไม่ถูกเลยสิท่าดิ้นกันเป็น
วันนี้ขอพูดหน่อยแล้วกัน หลังจากที่ผมดูคลิปมาหลายๆคลิป จนอดทนที่จะฟังอย่างเดียวไม่ได้ต้องออกมาพูด ผมเห็นพระหลายองค์ เจ้าอาวาสหลายรูป แต่ไม่ใช่ว่าทุกองค์นะ ไปอิจฉาอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม แล้วออกมาบอกว่า อาจารย์เบียร์เนี่ยไม่ใช่พระ เป็นฆราวาสไม่ต้องมาสอนธรรมะพระ นะครับ เนี่ยครับนี่ก็คือความอิจฉา ต้องเข้าใจครับ คุณเป็นพระขออภัยครับท่านเป็นพระ บวชมาหลายพรรษาแต่ไม่เคยเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องมาสอน แต่กลับสอนให้คนงมงายในวัตถุมงคล ในวัตถุต่างๆดูดวงบ้างรดน้ำมนต์บ้าง ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนไว้ ดันเอามาใช้ แล้วไปอิจฉาอาจารย์เบียร์ว่าอาจารย์เบียร์เป็นฆราวาสอย่ามาสอนพระ ไม่แปลกครับถ้าอาจารย์เบียร์สอนพระผมคิดว่าถ้าพระบวชมาหลายพรรษาจนได้เป็นเจ้าวาดและยังไม่รู้เรื่องก็สามารถสอนได้ครับ
การท่านใดนะครับที่เป็นถึงระดับด็อกเตอร์นะฮะ อยากให้นะครับไปอ่านหนังสือ ที่เขาเรียกกันว่าพุทธวจนะนะครับจะมีสักกี่คนนะครับ ที่อ่านว่า พุทธวจน ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ หรือว่าเรียนไปถึงขนาดด็อกเตอร์แล้วต้องอ่านเป็นพุทธวจน นะฮะอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะครับแต่การที่มีระดับถึงด็อกเตอร์ออกมาอ่านพุทธวจน แล้วก็อ้างนะครับแม่กบแม่กลแม่เกยอะไรเนี่ยนะ ซึ่งพวกนี้มันเป็นคำภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่มาทีหลังภาษาบาลี ภาษาบาลีนี่จะออกทุกคำ นะฮะฉะนั้นการเขียนแบบภาษาไทยผสมบาลีเราก็อ่านเป็นเหมือนภาษาบาลีไม่มีจุดนะอังนี้ก็หิตเราใส่มหานากาศงองูแทนเราก็อ่านชัดเจนว่าเป็นอัง นะฮะ ก็พอเข้าใจกันนะฮะเพราะว่าคำภาษาไทยมันไม่มีนี่ก็หิตไม่มีจุดข้างล่าง เมื่อเป็นอย่างนั้นนะฮะคนไทยก็จึงใช้ภาษาบาลีอ่านแบบภาษาไทยผสมภาษาบาลี คำว่าพุทธวจนะนะฮะยังไม่เคยเห็นใครอ่านว่าพุทธ วจน ก็แปลกนะฮะ <laughs> ก็คือเป็นระดับถึงด็อกเตอร์ก็บอกว่ามีปัญหาในการเขียนภาษาตรงนี้ ผมไม่ใช่นะฮะลูกศิษย์พุทธวจนะนะแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ประเด็นที่จะไปพูดเพราะมันไม่ได้ประโยชน์อะไร นะฮะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรแถมสร้างความสับสนในภาษาอย่างคำว่ากาญจนบุรีก็ไม่มีสระอะแม้บอกว่ามีพยางค์ข้างหลังเข้ามาจึงอ่านเขาเรียกว่าสังโยคให้เป็นจนบุรี นะฮะจะอ้างแบบนี้ก็ได้นะฮะ ฉะนั้นการจะอ่านว่าพุทธวจนะหรือพุทธวจนนั้นมันอยู่ที่ว่าเขาจะอ่านแบบไหน นะฮะเขาไม่ได้เขียนคำอ่านไว้ให้เราแต่เขาอ่านชัดเจนว่าพุทธวจนะ ฉะนั้นส่วนเราจะมาอ่านเพราะไม่มีคำอ่านเขียนไว้ว่าพุทธวจนะเราก็ควรจะสงวนความเขาเรียกว่าความต้องการของเขาว่าเขาจะอ่านพุทธวจนะก็ได้แต่ถ้าด็อกเตอร์ไม่สะดวกใจจะอ่านพุทธวจนะอ่านว่าพุทธวจนก็ไม่ผิดนะด็อกเตอร์แต่ขอให้อ่านตลอดนะ อ่านไปตลอดจนนั่นแหละจนชีพวายนะฮะ ไม่ได้มีปัญหานะบอกก่อนนะผมไม่ได้มีปัญหาแต่ผมมองว่า อย่าอคติเกินไป ถ้าจะติต้องติเพื่อก่ออย่าติเพื่อให้ มันไม่สร้างสรรค์อันนี้ฝากไว้นะครับวันดีเบต28ผมก็อยากจะดูนะเขาบอกว่าดูเหมือนจะไม่มีคนมาหนึ่งคน ผมก็ไม่รู้ว่าใครติดตามครับการดีเบตของนะฮะคนที่กำลังจะเป็นคนที่สนใจนะครับแต่บอกก่อนนะ การศึกษานะครับพระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าอย่าศึกษา นะครับเพื่อที่จะ เอาไปเพื่อการโต้แย้งกันควรศึกษาเพื่อไปปฏิบัตินั่นแหละคือสิ่งที่พระ
ต้นไม้ล้านมากค่ะไม่ใช่ต้นไม้จ้ะหัวกูนี่ล้านไม่ใช่ต้นไม้ล้านจ้ะมึงก็โง่เนาะต้นไม้ล้านมากหัวกูนี่ล้านมากมึงพูดให้มันถูกต้องหน่อย นี่มึงกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงนะเนี่ยใส่ร้ายต้นไม้ว่าล้านมากหัวกูนี่ล้านมากมึงพูดผิดพูดใหม่ พูดให้มันถูกต้องหน่อย ใช้ภาษาไม่ถูก อยากนอนอยู่บ้านจังเลยทำยังไงดีครับติดเตียงสิจ๊ะ มีแข้งมีขาทำทุกอย่างได้ปกติแต่อยากนอนเฉยๆอยู่บ้านติดเตียงจ้า ป่วยติดเตียงซะนะ นั่นแหละมึงได้นอนอยู่บ้านแน่ งื้อเต้าโลนเดี๋ยวกูกระโถนตีปากให้มางื้อเต้าโลน มึงก็สรรหาเอาคำมาพูดงื้อเต้าโลนงื้ออะไรของมึงนักหนางื้อเดี๋ยวกูตีปากก็ให้
เราคนเพิ่งตื่นรู้ ตื่นรู้เพราะอาจารย์ตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ชอบมากคอนเทนต์แต่ละอันที่แกเอามาตอบ สอนดีมากและสอนตรงเป๊ะเลย แล้วเราก็เชื่อว่าคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ บัญญัติเอาไว้อะ เป็นจริงอย่างที่อาจารย์ตั้งชื่อ คอนเทนต์ของอาจารย์เลยนะตื่นรู้ธรรม ไอเรานี่คนตื่นรู้เพิ่งตื่นรู้ <laughs> ตื่นรู้เพราะอาจารย์มาสะกิดใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะเราชอบอ่านไอ้คำที่เขาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของอาจารย์แต่ละคำ <laughs> ขำดีว่ะ คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์นี่ขำๆทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ชอบหัวเราะไอ้พวกที่เบ้อๆเข้าไป ถามอะไรแปลกๆตลกดีอ่ะ มันทำให้ขำดีอ่ะวันๆนึงมีเรื่องไงว่าเรา ชอบอ่ะ
จะว่าไป ข้อคิดข้อคำพูดของไอ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนี่ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะคะ มันก็เป็นความจริงนะเด็กๆ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ว่าเขาพูดตามหลักคำสอนพระเจ้าอ่ะสี่หลักง่ายๆเลยคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหาเหตุแห่งทุกข์ได้ทุกข์มันเกิดจากกายหูลิ้นตาใจเนี่ยไม่ต้องมาเล่าแล้วนะเพราะว่าไปฟังเขาท่องเขาก็แล้วกัน มันก็จริงนะทุกข์มันเกิดจากอริยสัจสี่ของพระพุทธเจ้าจริง ๆ ไม่รู้ป้าเห็นด้วยนะคะ ไม่รู้จะติดต่อช่องทางไหน อาจารย์เบียร์ถ้าเจอดิฉัน ติดต่อมาหน่อยนะ จะจ้างมา จะขอเชิญมาบรรยาย เอากระโถนมาเคาะกะโหลกคนที่บ้านอีกหลายคนค่ะ จ้างพิเศษเลยนะแต่เขาคงไม่เอาค่าจ้างหรอกค่ะ เพราะว่าอยากให้เขาเอากระโถนมากระโถกกระโหลกคนที่บ้านอีกหลายคนค่ะ มันจะได้ตื่น พระพุทธเจ้าเขาบอกว่าตื่นเป็นผู้รู้ผู้เบิกบานไงล่ะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์เบียร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนตื่นธรรมเนี่ยเขามีตัวถ่วงนะท่านนะ
นั่น
มาดเขาเนี่ยจะนิ่งนะ ใครเคยดูไหมคนตื่นธรรมมาดเขาเนี่ยจะนิ่งนะแต่พอพูดขึ้นมาตกอกตกใจเลยนะ เขามาดเขาจะไม่หลุกหลิกแล้วก็รุนแรง มาดเขาเนี่ยเป็นพระเอกแต่เวลาพูดเนี่ยเหมือนพวกสู้กับตัวโกงแบบ สุดๆเลยอ่ะ
ถ้าเห็นคนพูดเยอะอ่ะไม่เข้าเรื่องเข้าราวอย่างเงี้ย เขาผิดหรือโยมผิด ฮะ เราผิดนะแน่ใจนะ บางคนก็ ไม่ค่อยพูดน่าจะพูดบ้างนะ
เมื่อก่อนถึงบ้าน ฟังธรรมบางก็พอเห็นศาลพระภูมิรู้เลย ไม่มีอะไรหรอก ฮะแต่ถ้าไม่ฟังธรรมมันจะรู้ไหม เขาก็เอาเป็ดเอาไก่เอาปลาหมึกไปไหว้ศาลพระภูมิกันไม่หยุดใช่ไหม พอเราฟังธรรมแล้วเราก็รู้ว่าไม่มีอะไร ไม่มีอะไรในศาลพระภูมิมีใจคนที่เชื่อเท่านั้น แล้วคนที่ปั้นศาลพระภูมิขายแล้วเขาอยากให้ศาลพระภูมิเป็นไงให้ขายดี คนที่ได้ศาลพระภูมิไปก็มั่นใจว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้ามีผีมีอะไรสถิตอยู่ คอยไหว้คอยอะไรโอ้นี่ก็เดี๋ยวก็ไหว้กันแล้วเนี่ย วันที่9หรือวันที่10เนี่ย ไหว้เจ้าไหว้ญาติไหว้ผีสาเล่ไหว้หมด เมื่อก่อนปลาหมึกตัวใหญ่ๆใส่จานเต็มจานเลยนะปลาหมึกตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งไก่ก็ต้องคาบไอ้นั่นด้วยนะ คาบหัวใจอ่ะเอาขาขดใส่กันแล้วก็นึ่งเสร็จแล้วก็คาบหัวใจแล้วก็ใส่ถาด แล้วก็มี ปลาหมึกตัวใหญ่ๆวางไว้ก็มีวุ้นเส้นนะเขามีอะไรก็ทำตามเขาแหละ แล้วก็มีใบเงินใบทองเนาะ กระดาษเงินกระดาษทองพับเป็นอันๆตั้งจุ๊บตั้งจุ๊บตั้งจุ๊บ จุดธูป ไหว้ เด็กๆก็ท่องนะ ทำบุญศูนย์เปล่าไหว้เจ้าดีกว่ากลับมาได้เจี๊ยะ เด็กๆ <laughs> ท่องเล่นไป พอเอาของลงมาจากเจ้าก็เชือดเนื้อไก่จิ้มน้ำจิ้มกินกันมุบมับมุบมับชอบที่สุดวันตรุษจีนกินเสร็จแล้วก็ไปเที่ยวไม่ต้องทำอะไรชอบมากเรื่องกินเรื่องเที่ยวเนาะ สบายจะเล่นจะเที่ยวไม่มีใครใช้เราทำงานเลยวันตรุษจีนนะแต่ก่อนวันตรุษจีนทำน่าดูเลย สนุกนี่เป็นขนาดเป็นคนไทยนะแต่มันอยู่ใน ถิ่นที่คนจีนเยอะก็ทำตามเขาหมดเลยที่พูดเนี่ยทำตามเขาหมดเลยนะ เห็นไหมมันรู้แค่นี้ไง มิตรดีมันมีแค่นี้ไง มีแค่นี้ตอนนั้นมีมิตรดีแค่นี้ถึงว่าก็เป็นหมดแหละไอ้แบบนั้นนะ เดี๋ยวก็จุดประทัดโป๊ะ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 นะ ทางบ้านเขาเรียกว่าชาวไร่ชาวสวนเป็นบ้านใครบ้านมันไม่ได้เป็นหมู่บ้าน บ้านใครก็อยู่ในที่ดินตัวเองจุดประทัดดัง อยู่ศาลพระภูมิโป๊เพโป๊เพโป๊เพนะ แล้วก็มีรถก็ไปเที่ยวกันบ้านนั้นบ้านนี้ไปเที่ยว ชอบมากวันเที่ยวไม่ต้องทำอะไร เที่ยวเดี๋ยวนี้ก็เที่ยวแค่นั้นมันไม่พอหรอกต้องเที่ยวข้ามประเทศแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ คนจีนก็เที่ยวประเทศไทยคนไทยก็เที่ยวญี่ปุ่นเที่ยวกันไปเที่ยวกันมาเพ่นพ่านไม่ต้องทำอะไร แล้วก็บอกว่าจนไม่มีอะไรจะกิน ก็เที่ยวแต่หมดเนี่ยเอาตังค์ไปให้นายทุนหมดมันก็หมดสิ เนาะ เพราะมันไม่รู้ไง พอเรามีมิตรดีแล้วก็หมดแล้วไม่มีแล้ววันตรุษจีนไม่มีแล้ว ไม่ไหว้อะไรใครทั้งนั้นรู้แล้วศาลเจ้าก็ไม่มีอะไรมีใจของเราที่หลงที่ยึดแค่นั้นเอง เห็นไหมตัวรู้นี่มันเกิดจากการฟังธรรมว่าสมัยก่อนเนี่ย เขาก็สร้างพระองค์ใหญ่ๆไว้ตามภูเขาไว้ตามวัด คนเห็นก็จะได้คิดถึงพระพุทธเจ้าจะได้ไม่ทำชั่วจะได้ถือศีล ก็สร้างพระองค์ใหญ่ๆต่อมาก็สร้างไว้ในโบสถ์ ไว้เป็นพระประธาน เวลาไปวัดไปวาจะได้เห็นสร้างไว้ตามวัด <coughs> สร้างไปสร้างมา ไม่เห็นเขาก็เลยทำเป็นพระคล้องคอ จะได้ใกล้ๆหัวใจ เอาพระแขวนไว้ใกล้ๆหัวใจก็ไว้ก็ต่อไปก็เลี่ยมล็อกเก็ตสวยๆ ห้อยไว้พวกผู้หญิงก็ชอบสวยๆก็ห้อยเอาสวยๆก็มี ขังๆก็มีห้อยไว้ต่อไปก็เลยยกแก้วเหล้าข้ามหัวพระกินอุ๊บๆเลยใช่ไหม ห้อยพระนะ แต่ยกแก้วเหล้าเหนือเศียรพระเลยอ่ะดูสิ ห้อยพระไว้ทำไม ใช่ไหมผิดศีลข้อ3ก็ใส่พระด้วยเห็นไหม ไม่ได้สนใจพระพระรูปพระรูปพระพุทธรูปเอาไว้เตือนสติ ว่าคนที่ดีคนที่มีศีลคนที่มักน้อยสันโดษคนที่ไม่คดโกงใครมีจริงนะ นี่รูปอยู่นี่ปั้นมาให้เห็นนี่ หลงไปอีกหาว่าเป็นของขลังเครื่องละ รถชนไม่ตายอะไรต่ออะไรไปนู่นเลยไปคนละทิศละทางเลย เนี่ยมาลาคันธะไปเลยเลยกลายเป็นเครื่องประดับเลย หาเครื่องประดับไปเลยนะ ต้อยจี้แหวนอะไรไปเลยนะไม่ได้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เตือนสติให้มีศีลให้เป็นคนดีนะ นี่คือความหลงของคนมันหลงไปเรื่อยอ่ะ ของอะไรดีๆก็เอามาหลงหมด ของอะไรดีๆในโลกนี้ก็จับมาหลงหมด เพราะคนหลงไง หลงเพราะอะไรไหมอยากได้ตังค์ทำขายไง ทำขายเยอะคนก็ซื้อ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 เก็บไว้มั่งซื้อมาใส่มั่งซื้อไปไว้ไปงานนั้นมั่งงานนี้มั่ง เครื่องประดับตกแต่ง
คนตื่นธรรมหรือว่าคนขว้างโลกโซเชียลก็มีความคิดเห็นกันหลากหลายนะในเรื่องของคนตื่นธรรมจริงๆแล้วพี่น้องเข้าใจโทกแล้วนะหมอเข้มว่าพี่น้องเข้าใจโทกแล้วคนตื่นธรรมคนขว้างโลกนะเพราะว่าขว้างโลกคือขว้างกิเลสนะขว้างกิเลสของคนที่มีความโมหะมีความหลงมีมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดมายาวนานแล้วอันคือกระแสโลกกระแสสังคมนะกระแสกิเลสเดินตามไป ในกระแสกิเลสแล้วก็ต้องมีคนมาคว้างปะนันแหละนะคว้างด้วยชายคำเทให้มันกระตุ้นความรู้สึกของเราสามารถปลุกให้คนตื่นขึ้นได้มากมายในอดีตกับพระพุทธทาสนะพระพุทธทาสพระอาจารย์ปัญญานันทภิกขุพระอาจารย์คึกฤทธิ์หรือว่าครูบาอาจารย์นะทั้งคฤหัสถ์และนะพระสงฆ์นะครับฆราวาสก็มีอาจารย์พระเดิมอาจารย์ทูนี่นะไล่ฐานนะปลุกกันจังเสียแหละปลุกให้พี่น้องได้ตื่นนะมาถึงยุคปัจจุบันนี้โซเชียลเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออย่างดีอาจารย์เบียร์คนตื่นทำปลุกให้พี่น้องตื่นขึ้นมาเราหยายเสียข้องนะตื่นขึ้นมาเร็วหยายเสียข้องต่อยอดไปสู่การพัฒนาเข้าสู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้าตื่นขึ้นคือมีความเห็นทุกข์ไม่ลงในเดรัจฉานวิชามีสัมมาทิฏฐิไม่งมไม้นะนั่นคือสิ่งที่เราได้ต่อยอดกระแสโซเชียลนะแบ่งเป็นซ่อง
ตั้งน้ำตกให้อาจารย์เบียร์ครับ โอ้โหมาดูกันครับ เดี๋ยวจะได้ให้อาจารย์เบียร์เห็นว่ามัน แจ่มแค่ไหน เวลาสอนธรรมมีเสียงน้ำตกก็ feeling มันได้ครับอ่ะก็ ให้อาจารย์เบียร์ไว้นะครับ เผื่อแบบอาจารย์เบียร์ได้เสียงน้ำตกแล้วจะได้สอนธรรมแบบ ฟินนะครับ ฟินครับ แทนสิแทน ไม่อยู่ครับ โอ้โห มาแล้วครับ มาที่บ้านอาจารย์เบียร์นะครับ น้ำตกชุดนี้นะครับ
แกะก่อนไหม
จะเสลอติดตั้งโดยไม่บอกเขาวะ ผมเคยไปทำงานให้แกนะครับ ที่หมอแสงไปจัดสวนให้แก เพราะมีคนบอกว่าไปจัดสวนให้อาจารย์เบียร์หน่อย ผมก็ไม่คิดตังค์แกหรอก เพราะเป็นอาจารย์เบียร์ แล้วทีนี้ไปติดตั้งน้ำตกให้แก ก็แก ให้เลขาแกโทรมาว่า ไลน์มาบอกว่า น้ำตกที่ติดตั้งให้หมอแสงอะเท่าไหร่ ไอเราก็บอกว่าไม่คิดตังค์หรอกครับ เดี๋ยวไปติดตั้งให้ฟรีเลย ก็เรียกมาติดตั้งให้เขา แล้วตอนเช้าก็เจอกัน แล้วแกก็ต้องไปสอนธรรม ก็เลยมาติดตั้งให้แกก่อน แล้วนั่งคุยกันสักพักแกก็ไปสอนธรรมตอน9 โมง แกก็เป็นคนชี้จุดว่าเอาประมาณตรงนี้นะ คุณเอดูให้หน่อยว่าอยู่ตรงนี้นะ แล้วเขาก็ไป ก็ไม่ได้คิดตังค์เขาหรอก ใครจะเข้าบ้านเขาเสลอเสลอเอาน้ำตกไปวาง เสลอตายหาเลย แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับ อาจารย์เบียร์เนี่ยจะมาสอนธรรมที่บ้านสวนธรรมที่ผมเนี่ยแหละ ก็วันที่ 25 นี้นะครับ เดือนพฤศจิกาใครอยากฟังธรรมอยากถามรายละเอียดว่าทำไมถึงติดตั้งน้ำตก เขาไปให้แม่เขาแม่เขาก็ชอบด้วย เวลาลงน้ำตกโอ้โหแม่เขากรีดกราร์ดเอาต้นไม้มาตกแต่ง ไม่รู้แล้วก็ยังมา ผมไม่